คนสำเร็จเปิ้นบ่เกยละสายตาจากเป้าหมายนะเจ้า คนสำเร็จเปิ้นมุ่งมั่นมากพอ เอาจริงมากพอ พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เปิ้นบอกตัวเองตลอดเวลาว่า เมื่อใดที่เฮาบ่ละสายตาจากเป้าหมาย เฮาโฟกัสเป้าหมายอย่างชัดเจนน่ะ วิ่งไปในหนทางที่เฮาแน่ใจว่ายังใดอะมันก็ถึงเป้า ทำด้วยความสุข ทำด้วยความสนุก โฟกัสเป้าหมายชัดเจนอยู่อย่างนั้นทุกเมื่อเชื่อวัน หัวใจเปิ้นมีแต่ความว่าเป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้ เพราะว่าเปิ้นบ่ละสายตาจากเป้าหมายแปลว่าอย่างเจ้า แปลว่าเปิ้นแน่ใจแล้วว่าเป้าหมายอย่างนั้นอ่ะ อันนั้นอ่ะที่เปิ้นตั้งไว้ จะได้จะได้มันก็ไปถึง จะได้จะได้มันก็เป็นไปได้ มันเกิดความเชื่ออย่างอย่างรากฝังลึกว่า ยังไงถ้ากูไม่ล้มเลิกอ่ะ มันจะต้องถึงอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคนสำเร็จเปิ้นมุ่งมั่น เปิ้นเชื่อมั่น เปิ้นมีความเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจว่าฉันกับเป้าหมายกำลังวิ่งเข้าหากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนสำเร็จควรจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยละสายตาจากเป้าหมาย มุ่งมั่นเอาจริงพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทำด้วยความสุข ทำ ทำด้วยความสนุก สักวันเราจะถึงเป้าหมาย